ต่อหยิบทุเรียนนี่
นั่น ครับ
ก่อน ฮะ เหลือสองคน โอเค
เราได้เตรียมความพร้อมตรงเรื่องเรื่องนี้ยังไงที่จะปรับเปลี่ยนถ้าสมมติไม่มีการรับซื้อทุเรียนที่เราผลผลิตเราออกมาเราจะไปทำอะไรต่อ
ก็มีอย่างเดียว มีสองอย่าง แปรรูป หนึ่งคือทอดเหมือนอย่างเงี้ยครับสองก็คือกวด
อืม ตรงนี้เมื่อเราทำเสร็จแล้วเราก็ต้องวิ่งหาตลาดเองอีก
ต้องเป็นตลาดออนไลน์แล้วครับ
เหรอ
นะครับครับผม
อืมได้เตรียมการไว้มองไว้แล้วใช่ไหมครับ
ก็ มันจำเป็นนะ
นะฮะ
<laughs> คิดว่านะบางทีการเจาะตลาดเนี่ยครับ มันต้องเจาะทั่วโลก
อืม
เราจะเจาะเฉพาะที่ประเทศจีนอย่างเดียวมันก็ไม่ได้
อืม
เพราะถ้าที่จีนปิดปั๊บ เรียบร้อยเลย ตลาดเราไปไหนไม่รอด แต่ถ้าไปทางยุโรปทางฝั่ง แอฟริกาพวกเนี้ย อันนั้นอ่ะ มันพอระบายออกได้
ที่ลงเขาแจ้งเรามาเนี่ยเขาให้ให้เหตุผลอะไรครับที่เขาไม่รับ
อ่าเขาบอกว่า ทางตู้ที่ไปเนี่ยมันมีเชื้อโควิด ก็เลย สั่งระงับตู้จากไทยไปก่อน ก็คือว่าทางแผงเราก็หยุดรับซื้อไปก่อนครับตอนนี้
อืม
คือหยุดรับซื้อยังไม่มีกำหนด ต้องรอลงใหญ่รับซื้อ เราถึงจะเปิดรับซื้ออีกทีครับ
ครับ
โอ้สถานการณ์แบบนี้แย่ครับ
หนักที่สุดเลยใช่ไหมฮะ
โอ้หนักที่สุดครับ เพราะราคาทุเรียนขึ้นลงแบบ ปรับไม่ทันนะครับ สงสารในชาวสวนนะครับ
อือฮึ
ค่ายาอยู่เท่าเดิมแต่ค่าทุเรียนลดลงลดลง ให้ราคาเนี่ยให้ราคาทุเรียนเนี่ยคือยืนพื้นไม่ต่ำไม่ต่ำและไม่สูงไปฝั่งนี้ก็ได้ครับ แบบว่าให้เป็นราคามาตรฐานนะแล้วก็ ตู้นี้ให้มีไม่ขาด